แสดงกล้ามดาก
ผมเดี๋ยวผมพาท่านประธานไปกินน้ำก่อนนะครับ ผมคนขับรถพี่ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ท่านประธาน
มีมีแขกรับเชิญเป็นคนครับ
อันนี้ไงประธานประธานตัวจริงประธานตัวจริง
เดินเซมาเลย
ประธานตัวจริงมาแล้ว
มาหวานย่ามแท้
เขามักจะมาตรงเวลาพอดีนะครับตรงเวลา ใช่ครับใช่ครับ คุณ โอ้สวัสดีครับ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 
โอ้มากก็เอาเลยเว้ย
โอเคครับ
อย่าให้ลูกเห็นเด้อว่ะ
มันจะหอม
ฉุยพี่ภูมิ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้โอ้นี่ครับ รักครับรักครับรักครับ
สวัสดีครับบิวบังครับ อันนี้มาจากราชภัฏชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๋าค่ะ ต้นหลิวค่ะ
ทักทายแบบฝรั่งครับ
อ่า อืม
ครับทักทายแบบฝรั่ง
Love me like you do, love, love, love me like you do.
เป็นการทักทายที่แบบ
ทักทายแบบฝรั่งไอเวียน
อ๋อ
มึงอยู่บ้านนอกมึงไม่รู้จักหรอก
โอ้
กำลังลงเครื่องเสียง
ทำไมมีเวทีด้วยอ่ะ
ต้องจัดใหญ่จัดเต็มครับ
เฮ้ย
คืนนี้เราเชียร์ที่ใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าหมอลำ
หมอลำครับ
เฮ้ย จริงๆรู้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
เอ้า
มีคนบอก
มีคนนี่ก็ได้กินข้าวเช้าไอ้โน่
เปิดร้านได้ย่างวะเนี่ย
โน่นเขาจะจ้างหมอลำมาแล้วนี่ส้มสะดุ้งเขาเป็นสบาย เอาเหรอ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากอยู่ดีเพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากให้มาลองแบบสัมผัสกับ วิถีหมอลำสักครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่เคยเลย มันอยู่ในสายเลือดของคนอีสานนะครับหมอลำนี่คือ
คือที่สุดครับ
เหรอ
ใช่
เพราะอย่างพี่นุชเนี่ยเวลาอยู่กรุงเทพจะเข้าไปนั่งฟังเพลงฝรั่งพอมาปุ๊บต้องย้ายไปฟังหมอลำตลอดเวลามันแตกต่างจากเพลงลูกทุ่งไหมครับ
แตกต่างครับ
มันคือยังไงครับ
มันคือที่หนึ่งครับ
มันมันถ้าเปรียบเสมือนกรุงเทพก็น่าจะเป็นลิเก
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
มันมันคือศาสตร์มันคือศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ต้องใช้การเรียนพี่
แต่ทำไมเราไม่เห็นมันขึ้นชาร์ตเลยอย่างมนแคนเขาก็เป็นลูกทุ่ง อันนั้นขึ้นชาร์ตแต่ทำไมหมอลำไม่ขึ้นชาร์ต
คงเป็น
มันเฉพาะกลุ่มนะ
ถ้าเป็นภาคใต้ก็หนังตะลุงอะไรเงี้ยครับ
ใช่มันเป็นเฉพาะกลุ่มครับ
ยังทันแล้วอย่างสาวๆที่เขาฟังไหมหมอลำ
น่าจะชอบเลยครับ
ยังรู้ แล้วหมอลำรู้ฟังไหม
ฟังค่ะฟังมาตั้งแต่เด็ก
ชอบเลยเหรอ
ก็ ชอบเป็นพวกรถแห่
อย่างพวกเราฟังไหมเด็กแบบรุ่นใหม่ๆอ่ะฟังฟังไหมหมอลำ
ยังไม่ได้เห็นของดีเว้ย คนคนก็อยากมาสู้
ไดโนเสาร์
หัวหน้าเผาบ่ครับ กสิใหญ่ตั้งแต่หัวหน้าเผาน่ะเนาะลูกน้องเผาก็คือสิน้อยๆหดหดซ้ำดักแด้ เออมันถ้าสิจกเหี่ยวจะมาบิดไปกับบ่ถึง
อย่าให้โลกได้รู้ความจริงเลย พี่ไม่มาก
เรียนเชิญพิธีกรเลยนะครับ
เป็นทางการเนาะ
การเปิดการเปิดงาน อันนี้ก็พิธีกรแต่เป็นเป็นบุญดอกเด็กแต่เป็นเป็น
เข้าเลยเข้าล็อก
เคยขึ้นจอโดนใจมาหลายคนกระตากขอครับผม คุณพี่น้องจากกรุงเทพ
ครับ
ผมที่มาเยี่ยมเยือน
ใช่แล้ว
บ้านเราใหญ่ของเราในวันนี้
ถูกต้อง
พวกเราผมบิวครับ
ครับ
ร่วมยินดี
อ่า
ครับผมดีใจนะที่พี่ภูมิมานะครับผม
เลยที่ให้โอ้
ขอขอบิวบิวเสาๆคีย์บอร์ดเสาๆมากครับผม เออ ขอบคุณนะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับ อีกบักหนึ่งมันไปใส่เหรอ
อีกบางนึงติด
กูล่ะสามคนอยู่ข้างมัน
อีกบางนึงติด
ติดงาน
ติด งานเอาไม่งานกับว่าออก มาพี่ อยู่ทางพี่ ไม่กับว่าพ่อ เอาว่า
ขอบคุณทุกคนที่
ว่าไง
ขอบคุณครับขอบคุณไอที
รถที่เศร้าครับ
มายามครับผมนะครับผมขอบคุณไอทีมายามแล้วก็ ขอบคุณเสมอครับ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 อีก
ที่ให้บอก
ชี้หลังออก
แก
ขอบคุณไอทีมาเสมอครับผมยังเห็นว่าผมเป็นน้องๆเสมอครับผมขอบคุณ ครับ
ผมผม
เอาขี้เดียวมันก็เหม็นเลยจ้ะ
เอาดมไหม
ของกูแล้วล่ะ บ่มีกินเลย ของกูแล้วล่ะกันได้เสียกูขอขึ้นเพลงนี้ให้มึงได้บ่
ขึ้นเลยครู่บ่ะ
เห็นบ่กลับมามันบ่
กลับมาเลยบ่
กลับมากลับมากลับมา รถได้ไงกลับมา กลับมา ใส่หัวไปได้บ่
บ่แม่น
กลับมาได้ไหม หัวใจฉันต้องการเธอ มันยังคงพร่ำเพลอคิดถึงแต่เธออยู่เรื่อยไป หากฉันย้อนกลับไปได้
ฟ้องลิขสิทธิ์เลยผม
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ กลับมาได้บ่ ไอ้บ่อยากจะมันล่องมวน จะมันมวนกันมวนเนี่ย ย้อนกันเอง
มือที่โดดเดี่ยว
จนมวนแต่พอคน
ทรมานหัวใจ
เอามา
ขอ
เอาไปขึ้นมา
ที่เฮ็ดไป
สเต็ปซิวควันจะไปมาลอง ไอ้ยัง คิดโท ขอบคุณสำหรับทิปล่วงหน้านะครับผม ขอบคุณสำหรับทิปล่วงหน้าครับ อย่าดึงนะอย่าดึงมือผมนะครับ
อย่าอย่าดึง
โอ้ย
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยผมพูดเล่นเฉยๆครับพี่ภูมิ ผมพูดเล่น
มาแล้วผมพี่ผมไปหยิบกระเป๋าตังค์แล้วโอ้ยไอ้ผมโม่เล่น
เออจะผมโม่เล่นไปซื้อให้
พี่ผมพูดเล่นพี่ ผมพูดเล่นพี่โอ้ยตายตาย โอเคไอ้เอามาเบิดอะไรครับ
โอ้ขอบคุณครับผม บ่เสียเที่ยวแล้วกลัวที่มาอยู่เนี่ย
เอาเราใช้สิบเพลงมาเข้า หาได้กันจักหมื่น
เคยขึ้นจอโดนใดมาหลายคน โอ้กูได้เงินเติมน้ำมันแล้วกูกินยากอยู่
ได้แล้ว
เก็บไม่เกียร์บอกเหลือสิบห้ากิโลครับว่าท่าน
กูกูได้เงินเอาไปเอาไปแจกแจกน้องๆแล้ว ได้แล้วได้แล้ว เอาเลย
เอาไว้รุ่นทุกคนหูปากครับ
เอาอาจารย์นักดนตรีลงสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง
ลงศูนย์ลงยังไงเนี่ยมันเอาไม้น้ำกลัวคู่บาหยดแจกการลองน้ำกัน
นั่งคุยกับแม่งำคำ ยกร้อยโทดาวโทแก้วน้ำน้ำใจฮักไอ้สักคำเจ้ามาทำตำตาตำใจ
ตำรวจไทยต้องขึ้นตัวกับแล้วจริง เจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นใส่ ทหารบก มาเวียนตัวก็เปลี่ยนใจ เก่งเลยแต่จับผู้ไล่จับหัวใจเธอพอได้เลย
ไม่ ไม่ต้องห่วงฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน
พอได้เลย
ไม่ ไม่ต้องห่วงฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ไม่ ไม่ต้องห่วงฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ไม่ ไม่ต้องห่วงฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ไม่ต้องห่วงฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญทุกวัน ฉันมีคิวเมนซีคิวสำคัญ
<laughs>